หอแก้วมุกดาพี่น้องครับ ก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเนาะมาเยี่ยมมายาม จังหวัดมุกดาหารนะครับ ขึ้นไปเบื้องเทิงเนาะว่า มีอย่างเปลี่ยนแปลงบ้างคือเก่า จากที่เคยมาตั้งแต่หลายปีที่แล้วนะ กำลังถอดรองเท้าไว้นี่เนาะ โปรดอ่านก่อนขึ้นชม ขออภัยในความสะดวกขึ้นชมฟรี ทะเบียนแล้วชื่อตรงนี้นะ เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ สวยงามมากนี่ชุดชนเผ่าครับ ชนเผ่าภูไทยนะ ราคาเรื่องหลายสิบบาทสมัยก่อน สองกล้องทางขึ้นบันได อันนี้ก็มี ลิฟต์สำหรับขึ้นไปดูข้างบนแต่วันนี้ปิดครับ โอ้เย็นดีนะประมาณในเป็นห้องปรับอากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินสกุลของ ประเทศลาวหรือประเทศอะไรก็ไม่รู้นะ เงินสมัยโบราณป่ะ
เห็นว่าเงินลาวเงินอย่างนี้
เงินลาวเนาะ
ลักษณะคือเงินลาว
เงินลาว แต่20 บาท10ยัง10 20เหรียญดิ
ร้อย
มันเงินไทยจังกันนะเบิ่งไว้นี่
อืม
บ่มี เงินโบราณเนาะ อันนี้เครื่อง อันนี้กระดิ่ง ไผ่เหล้ากินโบราณ โอ้ยนี่ของผู้เฒ่าคือบ้านเคยเห็นไหมครับของผู้เฒ่ารุ่นพ่อใหญ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อันนี้ไหเหล้าปี แม่นเบิดนี่ กุดเหล้าโท นี่ใส่เหล้า อันนี้เป็น อุปกรณ์ล่าสัตว์เนาะ นี่ลูกดอก หน้าไม้ โอ้พิมพ์ดีดพิมพ์เก่า ยังมีหลงเหลือให้เห็นเนี่ย อันนี้ตาช่าง
สำนักงานเครื่องช่างเหรอ
ตาช่าง
อันนี้เครื่องช่างนั่นไงช่างน้ำหนักนี่
เครื่องปั้นดินเผา นี่เขาทอ ตำหูกเนาะพี่น้องของบ้านผมมันตำหูก นี่แตะกอนที่บ้านผมมีด้วยนี่สมัยมีนี่เดี๋ยวนี้ยังหายไปไหนเลย ของไอ้วางหมากวางภูเนาะสมัยคนโบราณมันจะวางหมากวางภู นุ่น โอ้เนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยน่าสนใจมาก จับได้ไหม จับได้เนาะ โอ้นี่น่าสนใจคืออะไรเนาะนี่ นี่คืออย่างไงก็ได้หูนี่ เนี่ย ใครรู้นี่ ใช้สำหรับอะไร
ว่าแม่นเขาเวลา
จับได้ไหมเนี่ย
อย่าไปจับเถอะเลย
มันคืออะไรพ่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเขียนว่าจะขึ้นไปเห็นหนังตุ้ย
ขึ้นไม่ได้เหยียบ
ของบนดอยพอได้บอก
เออเดี๋ยว
เครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน
ก็ ใส่ของใส่ดอยบอกบนดอยใส่มีดใส่หยังปกผ้าไปแบก
มันใช่ปลาดักหลอกวะ ไม่เคยจับแล้วไม่จับให้ดูเฉย
จะไปหาจับถูกมันดื้อมือบ่เขาทาง
อันนี้จมูกนะนี่จมูก อันนี้อุปกรณ์ห้าปลาครับตัวนี้อุปกรณ์ห้าปลานะพวกซุ้มพวก นี่อย่างไรดิ
นี่
แนวต่ำอย่างจะย่างเหรอวะ
นี่ตำเข่าบดเข่าเนาะอันนี้สุ่ม
คุณจิ๋ว
อันนี้กระป๋องวะ
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีเดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นเลยผู้ใดมีเก็บไว้นี่ดีว่า
กระป๋องใส่คอกวะ อันไหน ว้ายของโบราณ
โบราณ
นี่จำได้อันนั้นเคยมีอยู่ในของรุ่นสมัยปูงาเก้านั่นน่ะเคยเห็นอยู่เดี๋ยวนี้จะหายไปไหน
อันนี้ก็หาบ่ค่อยเห็นแล้วบ่มี
ว่าเนี่ยคืออย่างวะเนี่ย
อะไร
นี่ไหม
แนวสะพายบ่
สะพายมันใส่อย่างใส่น้ำบ่ใส่น้ำเนาะ
ใส่มีด
ใส่น้ำใส่อย่างวะเนี่ย เออไม่เคยเห็นวะนี่ไม่เคยเห็นเลย
นี่คือแบบ อันแนวนั้นเดี๋ยวจะหายากแล้ว
เอาไอ้ของไอ้ปั้นไหมนะ
ปั้นไหมอ่ะมันเก็บไว้
ปั้นไหมเขาไปเฮ็ดแปรไม้แปรรูปเป็น
แบบ
เออนี่ขิงไฟนี่
อันนี้แนว
นี่ขิงไฟหอแก้วโอ้ อันนี้ก็ยังปกติอยู่นะใส่ก่อนตะกี้บ่แตะก่อนบ่มีเตาอังโลบ่มีเตาแบบ ไอ้แบบซุมื้อนี้แล้วก็ใส่ก้อนหินก็เลยเพื่อนก้อนเสานี่ สามเสา
แก๊สยิงแก๊ส
ขิงไฟสมัยโบราณนะ นี่แม่นเลยโอ้
น่าจะ อันนี้พื้นที่เก็บไว้
สุดยอดมากครับสุดยอดมาก
ตกแต่งบ้าน
เป็นบดเข่าหน้าบดเข่าเวลาใส่มันก็แบบ
นะ เอ้า
เหมือนสีข้าว
อันนี้ไว้สำหรับ
ข้าวบงสี
เอาไก่มานอนเนาะ
อันนี้ก็ข้าวบงสีตำ
นะ
ปุ๊บ
ไก่เวลามัน จะวางไข่ครับก็จะนอนตรงนี้นะแล้วก็วางไข่ตรงนี้
เนี่ยเข้าไปมันจะเล่นโอ้ยเดิน
อันนี้ครกตำเข่านะ ครกตำเข่า อันนี้อุปกรณ์หาปลาเป็นหอกก็มีหอก โอ้สุดยอดมากครับ อันนี้เครื่องบดท่านจะหมุนนี่นะ เอาเขาลงไปนี่ นี่ เขาไปก็หมุนตัวนี้นะ หมุนหมุนหมุนเลย แล้วข้าวสารอะไรตกไปข้างล่าง คาดว่า นี่เป็นปืนผาหนาไม้สมัย ล่าสัตว์ ปืนแก๊ปเนาะ อันนี้100 กว่าบาท หัวเชิญนวดฝ่าเท้า โอ้สุดยอดครับยังหลงเหลือ วัฒนธรรม เครื่องไม้เครื่องมือของใส่ไม้สอยสมัยเก่าๆของ บรรพบุรุษเนาะของพี่น้อง ชาวภูไทยเนาะ ครับผม เงินลางเนาะ เงินห้อยเงินละเงินสางเหรอเงินลาง เงินคนด้วง เงินลาด คนจะใส่เงินแบบนี้สมัยก่อน เงินลางแล้วก็มาเป็นเงินบาทเนี่ยเนาะ เงินบาทไม่เป็นเงินอะไรก่อนเงิน เป็นเหรียญสตางค์จองหูกลาง แล้วก็มาเป็นเงินเหรียญ ปึ๊บขึ้นมาชั้นสอง ชั้นสองก็ประมาณ
โอ้ได้ค่ะ
ร 5 ร5นะครับเนาะ นี่ชนเผ่าที่ชนเผ่าภูไทย ไม่ใช่ชนเผ่าไทยอีสาน ชนเผ่าไทยอีสาน โอ้สวยงามครับสวยงาม ชนเผ่าไทยแสก ชนเผ่าไทยแสกแบบนี้ครับ อู้ พระสมเด็จเต็มเลย พระปิดตาก็มี สังกระจาย พระ เครื่องรางของขลังสุดยอดเลยครับ สายพระเครื่องครับไม่ควรพลาดครับที่นี่ครับ อันนี้เป็นชุดเนาะเป็นชุดชนเผ่า ไทยอีสานกับไทยแซก อ๋อไทยแสน
ไปยังจังได
หมดไม่มีแล้วใช่ไหม
นี่ดอก
เจ้าคุณ
ไทยย้อครับ ชายก็จะเป็น เสื้อมะฮ่อมเนาะแล้วก็มีสะพายย่าม ผ้าขาวม้าแล้วก็นุ่งสลง แล้วมีหมวกตรงนี้ครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ผู้หญิงก็จะมีผ้าเลยเขาเรียกผ้า เบี้ยงบ่ายนะเป็นเบี้ยงบ่ายนะ แล้วก็เป็นชุดผู้ไทยสีดำ
ยังบ่ายตรงไหน
เบี้ยงบ่ายเบี้ยงซ้าย
เตียง
ประวัติความเป็นมากันนี่นะครับ
ผ่าเตียง
ไทยกันเลยก็จะเป็นไทย ขาหรือเปล่า ชุดไทยขา ผู้ชายก็เป็นเสื้อกั๊กเนาะ มีสะพายย่าม นุ่งกระเตี้ยวเลยเนาะเขาเรียกนุ่งกระเตี่ยว
คันจุกเวน
ผู้หญิงก็ประมาณนี้ อันนี้ไทยปุลา ชนเผ่าปุลาฮะ
ขึ้นไปทำไม
ขึ้นไปดูหรอ
มันจะขึ้นไหวไหม
อันนี้ไข่กระเลิงกระเลิง ไข่กระเลิงนี่เป็นเสื้อผ้าห่มอย่างเงี้ยผ้าขาวม้า นี่เกงขาคุ้ยนะ
ไปยืนอยู่ใกล้นาย
ตอนนี้ไทยกระโซ่ ไทยกระโซ่สู โซ่ ก็จะมีอาวุธประจำกายครับโอ้นี่ไงที่ไปเห็นอ๋อก็ใช้อย่างนี้เอง นี่ไงที่ผมไปดูข้างล่างชั้นเมื่อกี้เนี่ยนี่ก็ใช้อย่างนี้เป็นอุปกรณ์ล่าสัตว์นะครับ เป้ที่ใส่นี่ก็คือใส่พวกดอกธนูพวก อันนี้ก็เป็นหน้าไม้ มีผ้าแดงโพกหัวนะโอ้โหหน้าเกรงขามนะจุดนี้หน้าเกรงขาม ไทยกระโซ่โลกระโทกระโซ่โส โซ่ เผ่าภูไทยอันนี้ภูไทย โอเคครับนี่สำหรับชั้นสองนะ วันนี้ต้องเดินขึ้นบันไดครับ320กว่าขั้นครับจากชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสูง ต้องค่อยๆเดินครับ
เห็นหอดหลังคาบ่ไอ้หอดบันไดบ่
เป็นสะพานอยู่ เดี๋ยวถามครับ อันนี้ตัวเมืองครับตัวเมืองมุกดาหาร อันนี้ฝั่งประเทศลาวข้ามน้ำโขงไปคือสวรรณเขตครับอันนั้นดอนกลาง นี่คือชั้นบนครับชั้นที่8หรือชั้นที่6เนี่ย เป็นจุดสูงสุด สำหรับหอแก้วมุกดานะครับจุดชมวิว สวยงามมากครับ วันนี้ต้องเดินขึ้นมาแบบโอ้โหเหนื่อยมากครับนี่งดใช้บริการนะต้องเดินนะครับใครที่มีร่างกายพร้อมก็ถึงจะขึ้นมาได้ครับโรคประจำตัวก็พิจารณาตัวเองครับต้องค่อยๆเดินครับค่อยๆขึ้นบันไดนะโอ้เขารูปดังกลางวันที่แถว นี่เขาจะมีชื่อเสียงได้ในรูปดัง ใครรูปดังนี่จะมีชื่อเสียง รูปสิ ไหนรูปแล้วมีชื่อเสียงวะรูปไปดังดู โอ้บ่คือบ่คือบ่คือ รูปดู
ดอกไม้ว่ามันของกิน ดังไหมแม่ ดัง ดัง
อันนี้นะ
ไม่ดัง
เอาไงใช่เอาใหญ่ใหญ่ใหญ่
ยังนะ
นี่บอลอะไร
บอย
เหล็กพ่อขูดหรือเปล่า
ฮะ
แหวนคูณ
แหวนอะ
คือบ่ดังวะ
มันดังมันรูปตัวนี้ดังกว่า
ฮะ
พ่อใส่แหวนนะพ่อ
เปลี่ยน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 
แม่ดู
โอ้นายดังจังวะนะ ถอดแว่นถอดแว่นถอดแว่น
เอามือลูบลูบอีกอีก ดังอันนี้ดังยาก
โอ้นี่ดังเลย ธาตุนาดุน จุดคัดกรองเนาะมองนี่เนาะเพิ่นให้เขียนเอียงเนี่ย เขียนอธิษฐานจิตเขียนชื่อที่อยู่เนาะ บริจาค เอ้า เขียนไป นี่ก็บริจาคหยอดตู้ ภายในนี่ โอ้นี่เป็นเขียนชื่อ ใครเขียนก็เขียนบริจาคไว้คนละ แล้วแต่ศรัทธานี่โอ้พระองค์พระพุทธรูปเนาะ
ตู้บริจาค
จุดแลกเงิน เนี่ยองค์พระพุทธศาสนาพระพุทธรูป อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยเลย อันนี้บาทนะ สวยดี
ที่กำมือใดเนี่ย ตอนใด ไม่ได้เกี่ยวเขาตอนใดตอนนั้น
นี่นี่ บริจาค คนละดอกคนละชุดดิ มองอะไร
ไปแล้วก็มาวางคือเขาเอาไว้
อันนี้เอาให้เลยเนี่ย บ่ให้เอาดิ
ดอกไม้ธูปเทียน
เข้ายางก่อนติ อ๋อยางก่อน คือเฮ็ดเป็นว่าคือเพิ่งเคยพามาจ้ะ
ย่างแล้วก็มาจุดนี่ตัว
ไปสั
เขาบ่จุดเดี๋ยวเขา
เขาบ่จุดดอก จุดก็ได้
นี่ย่างย่างอยู่นี่เขาหูแต่ตัวหอด